สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ INTHAIBLOG นะคะ รีวิวหนังสือวันนี้แค่ใช้คำให้ฉลาดก็เพิ่มโอกาสจากศูนย์เป็นร้อย เคล็ดลับการใช้คำจากนักคิดคำโฆษณามือหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ลองมาดูเครดิตผู้เขียนคุณซาซากิ เคอิจิ ผู้แปลคุณธินภาสพาหานิช บรรณาธิการคุณภูลาภอุทัย เลิศอรุณ สำนักพิมพ์วีเลิมราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท จำนวน สองร้อยสิบสี่ หน้านะคะ คุณซาซากิประวัติน่าสนใจนะคะ เขาเป็น copywriter เป็นนักแต่งเพลง แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาลัยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเขาเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลย แล้วก็ไม่ชอบการพูดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็พบเทคนิคที่เปลี่ยนชีวิตเขาคือการใช้คำนะคะ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น แล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นคนแรกที่ได้รับรางวัล Gold Pencil นะคะเอ่อ One Design Show คือรางวัลโฆษณาจากประเทศอเมริกาค่ะ แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงที่สามารถทำให้เพลงติดอันดับหนึ่ง Oricon Chart ได้ด้วยนะคะ น่าสนใจ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สาม บทนะคะ อ่านง่ายดี บทที่หนึ่ง การใช้คำมีเทคนิค บทที่สอง การเปลี่ยนการปฏิเสธเป็นการตอบตกลง บทที่สาม การสร้างคำที่ทรงพลัง แล้วก็บทส่งท้ายนะคะ ในเรื่องของการค้นหาแผนที่ขุมทรัพย์ของคุณเองนะคะ คุณว่าถ้ามีคนชวนคุณไปทานข้าวด้วย แล้วบอกว่าวันนี้เราไปทานข้าวหรือว่าไปเดทกันนะ คุณอาจจะตอบว่าไม่ไปก็ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้การใช้คำในความหมายของเขาเนี่ยคือการเพิ่มโอกาสที่จะ say yes กับเรา ก็ลองเปลี่ยนเป็นว่า เรารู้จักร้านพาสต้าเจ้าเด็ดร้านนี้ เราลองไปด้วยกันไหม เนื่องจากว่าร้านพาสต้ามันอาจจะเป็นร้านที่คนคนนั้นชอบกินอาหารแนวนี้อยู่แล้ว มันทำให้โอกาสในการที่เขาจะ say yes กับเรามันก็จะมีมากขึ้นนะคะ อันนี้น่าสนใจดีนะ แล้วก็เขาว่ากันว่าคนเรามักไม่ปฏิเสธคำขอบคุณ เวลาคุณอยากจะขอความช่วยเหลือจากใคร คุณอาจจะขอบคุณอะไรเขาไปเป็นประโยคแรกก่อนก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นอาจจะเสริมในเรื่องสิ่งที่คุณขอร้อง เช่น เขาบอกว่าต้องการเบิกเงินกับทางบัญชีใช่ไหมคะ ก็อาจคนแรกจะบอกว่าขอเบิกใบเสร็จ เบิกเงินหน่อยครับ ก็อาจจะบอกว่าไม่ได้อะไรเงี้ย กับอีกคนนึงอาจจะพูดว่า เออ คุณสมศรีครับ ขอบคุณมากที่คอยช่วยเหลือผมมาตลอดเลย ครั้งนี้ผมขอเบิกใบเสร็จอีกรอบนึงนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือเขาใช่ไหมคะ เพราะเหมือนเรามีส่วนร่วมกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคุณ คุณอยากจะช่วยคน คนที่เป็นคนแรกหรือคนที่สองมากกว่ากันคะ อันนี้เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยที่น่าสนใจดีนะ มันเหมือนกับตอนที่คุณไปสัมภาษณ์งานนะคะ first impression ก็คือ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าในตอนแรกที่เขาจะพิจารณารับเราหรือไม่รับเรา มันคือการ การใช้คำนะคะ ดังนั้นเรามาเรียนรู้การใช้คำไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ผู้เขียนบอกว่า mindset การใช้คำน่ะ เป็นสิ่งที่ฝึกได้ เพราะว่าคุณซาซากิเขาก็มาจากคนที่ใช้คำไม่เป็นมาก่อนนะคะ แล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น มาเริ่มจากการใช้คำคมกันนะคะ คำคมต่างๆทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่ามันมีโครงสร้างที่คล้ายกัน ทำให้คนประทับใจ มันก็เหมือนการทำอาหารนะคะ ที่มันจะมีสูตรที่เป็นแพทเทิร์นเดียวกัน สามารถ copy และเลียนแบบได้ขอให้ทำอยู่บ่อยๆนะคะ สังเกตไหมคะ มักจะเป็นคำที่ตรงกันข้ามกัน เช่น อย่าใช้สมอง จงใช้หัวใจ มันดูขัดแย้งกันใช่ไหมคะ อันที่สองอาจจะเป็นคำว่าหนังสือเออได้ยินไหม คิดใหญ่ไม่คิดเล็กอะไรเงี้ย ตรงกันข้ามกันค่ะ แม้กระทั่งคำว่าการจากลาเพื่อพบเจออะไรเงี้ยค่ะ จากลบไปเป็นบวกอะไรเงี้ยค่ะ หรือจากบวกไปเป็นลบ มันคือคำที่ ที่ ที่ตรงกันข้ามกันนะคะ เทคนิคนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลทางด้านโฆษณาในประเทศ แล้วก็ต่างประเทศกว่า ห้าสิบ รางวัลเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ถ้ากลับมาอยู่ใน ในเมืองไทยเนาะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณเข้าซูเปอร์ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มันมีฟักทองอยู่สอง เอ่อ สองบริษัทแข่งกันขายใช่ไหมคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นราคา เพียงแต่ว่าเจ้าแรกขายฟักทองเนี่ย เขาบอกว่าฟักทองของสหกรณ์การเกษตร จังหวัดกรุงเทพมหานคร เราอาจจะเดินผ่านหรือเปล่า อันที่สองคือเขาเขียนไว้ว่า ฟักทองของคุณฟุกุโดเมะคาซุยุกิ มันก็ดูน่าสนใจขึ้นไหมคะ ลองนึกดีๆคุณจะเลือกหยิบฟักทองลูกไหนคะ อืม ก็อาจจะเลือกลูกที่มันโดดเด่นกว่า ซึ่งจริงๆเขาอาจจะใช้คำว่าโดดเด่นเนี่ยมันอาจจะมาจากการใช้คำนะคะ ก็น่าสนใจดูเผื่อเอาไปใช้ แล้วก็ เอ่อ มีนักจัดรายการวิทยุท่านหนึ่งเขาจะแนะนำเมนูอาหารใช่ไหมคะ ประโยคแรกเนี่ยเขาบอกว่า เมนูอาหารร้านนี้แนะนำคือปูขน กับอีกอันนึงนะคะ เมนูแนะนำของคุณยุกี้คือปูขนอะไรเงี้ย ก็อาจใช้ประโยคที่มันใส่ไปว่าดีเจผู้มีชื่อเสียงคนนั้นคือใครที่จะมาแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ดูประโยคมันดูรู้สึกน่าสนใจมากขึ้นนะคะ การใช้คำก็คือว่าคำไหนที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกโดนใจมากกว่ากันนะคะ บทต่อไปนะ บทที่สองนะคะ เปลี่ยนการปฏิเสธให้เป็นการตอบตกลงกับสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือไม่พูดตามสิ่งที่ใจคุณคิดตรงๆไปนะคะ เพราะว่าบางทีการตัดสินใจเราก็ไม่ควรที่จะไปเสี่ยงโชคใช่ไหมคะ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่เราถามคำถามใครสักคนหนึ่งแล้วเขาบอกทันทีว่าไม่อะไรเงี้ย ก็ลองเปลี่ยนคำเพื่อให้โอกาสที่จะตอบ yes กับเรามากขึ้นดูนะคะ เช่นสมมุติอย่างเมื่อกี้ที่ถามไปใช่ไหมว่าคุณจะไปเดทกับฉันไหมคะ เขาก็อาจจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเขาตอบว่าไม่ก็คือจบแหละ ฉะนั้นเราต้อง ลองหาประโยคอะไรบางอย่างเพื่อทำให้เขารู้สึกว่า อืม ไปก็ได้เนี่ยเนาะ อันที่สองคือคาดเดาความคิดอีกฝ่าย คุณจะต้องดูข้อมูลเขาก่อน มันจะดีมากเลย เช่น คุณรู้ว่าคนคนนั้นชอบอาหารอิตาเลียน คุณรู้คนคนนั้นชอบทานกาแฟ หรือว่าลูกค้าของคุณคนคนนั้นนะเขาชอบ เขาชอบไปตีกอล์ฟหรืออะไรเงี้ยค่ะ จะได้มีส่วนที่มันเชื่อมโยงกันได้นะคะ จริงๆทักษะการขายมันก็สามารถเอาไปช่วยได้เนาะ อันที่สามคือ ขอร้องในสิ่งที่เป็นประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะคะ ใช้คำพูดส่วนหนึ่ง มาจากบริบทของคำพูดของเขาเองนะคะ มันจะได้มีส่วนร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่น คนที่จะชวนไปทานข้าวด้วยกันนะคะ คนคนนั้นอาจจะชอบอาหารอิตาลีนะคะ แล้วก็ อ่า เราก็เลยชวนเขาไปว่า เอ้ย เนี่ยเธอเราไม่รู้จักร้านพาสต้าร้านเด็ดร้านหนึ่งนะ เราลองไปด้วยกันไหม ซึ่งมันทำให้โอกาสที่จะไปกับเราอ่ะ จะ จะมี มีสูงขึ้นกว่าปกตินะคะ เจ็ด เทคนิคเพิ่มโอกาสตอบตกลงนะคะ เทคนิคแรกคือสิ่งที่อีกฝ่ายชอบ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ เอ่อ เรา รอ รอเบอร์ เอ่อ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ นาน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะ complain กับทางเจ้า เจ้า เอ่อ คนเสิร์ฟเนาะ ซึ่งเบอร์เกอร์มันช้ามาก ในระหว่างนั้นอาจจะมีเหวี่ยงนู่นนั่น พนักงานอาจจะเดินมาบอกว่า เออ ขอโทษด้วยนะคะ ทางร้านเรากำลังทำเบอร์เกอร์ที่สดใหม่ให้ทันทีนะคะ ท่านจะรอประมาณแค่สี่นาทีเองนะคะ ต้องขออภัยด้วย ประโยคของเขาที่มันมีคำที่น่าสนใจคือเบอร์เกอร์สดใหม่ ซึ่งคนที่สั่งเบอร์เกอร์คนนี้เขาชอบกินเบอร์เกอร์อยู่แล้ว ยิ่งถ้าสดใหม่ด้วยยิ่งน่าสนใจ และอีกหนึ่งคือ สี่นาทีเองค่ะ แค่จะรออีกนิดนึงมันก็ทำให้เขารอได้ถูกไหมคะ ซึ่งเราก็อยากจะกินเบอร์เกอร์มันอยู่แล้ว สดใหม่มันยิ่งน่ากินใหญ่เลย สิ่งที่ ที่เรา ที่ เอ่อ สิ่งที่ทาง คน คนฟังชอบคือเบอร์เกอร์สดใหม่นะคะ แล้วก็สี่นาที นั่นคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขา เอาสิ่งที่ลูกค้าชอบมาโน้มน้าวนะคะ แทนการร้องขอให้เขาทำ ไม่ใช่ไปพูดว่าท่านขอรออีกสักนิดนะคะ ถึงจะได้กินเบอร์เกอร์นี้ ก็ยิ่งโดนเหวี่ยงเข้าไปใหญ่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราลองปรับเทคนิคคำพูดดูนะคะ ว่าคนที่เขานั่งรอเนี่ย เขาต้องการอะไรจริงๆนะคะ สอง สิ่งที่อีกฝ่ายไม่ชอบ เช่น ไม่อยากให้คน เอ่อ มาเหยียบหญ้าที่สนาม เพราะชอบเดินผ่านสนามแล้วเหยียบหญ้าทำให้หญ้ามันตายนะคะ ในระหว่างที่ คุณเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย คุณระหว่างที่คุณไปติดป้ายว่าห้ามเดินลัดสนาม คุณคิดว่าคนจะเดินผ่านสนามนั้นไหมคะ ถูก มันก็ต้องเดินผ่านใช่ไหม เพราะว่าเป็นเรื่องปกติบางคนที่เขาชอบไม่อ่านป้ายแล้วอยากจะเดินเพื่อเพื่อความสะดวกสบายใช่ไหมคะ กับอีกนึงคุณอาจจะเขียนป้ายไว้ว่า หากคุณเดินลัดสนาม กลิ่นยาฆ่าแมลงก็อาจจะติดตัวคุณได้นะ ประโยคนี้มันเป็นประโยคที่เราเป็นห่วงคนเดิน กลัวเขา จะมียาฆ่าแมลงติดตัวเขา มันคือประโยชน์ของคนที่จะเดินมาเหยียบตรงนั้นนะคะ ทำให้เขา ไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยากโดนยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่สามคือเลือกได้อย่างเสรี มนุษย์เนี่ยไม่ชอบการตัดสินใจ แต่ว่าชอบการเปรียบเทียบนะคะ ว่าอะไรดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากจะไปชวนใครไปเดทกันนะคะ ซึ่ง เราไปบอกเขาว่า เอ้ย เราไปเดทกันนะ ใครได้ประโยชน์คะ คือเราได้ประโยชน์ถูกไหม เพราะเราอยากจะชวนเขา แต่เขาไม่ได้ได้อะไรจากเราเลย ใช่ปะ เขาอาจจะปฏิเสธเราไปเลยก็ได้ กับอีกอย่างนึงก็อย่างที่บอกคือ เรา เธอ เธอ เราจะไปร้านไหนดีนะ ระหว่างร้านพาสต้าเจ้าเด็ดที่เธอชอบกับร้าน โฟคาซ่า ร้านอาหารอิตาเลียน ต้นตำรับที่เธออยากจะไปมานาน ซึ่งจริงๆ ถ้าคนคนนั้นเขาชอบร้านอาหารอิตาลีอยู่แล้วค่ะ มันก็ยิ่งทำให้เขามีแนวโน้มอย่างสูงมากเลยที่จะ say yes กับเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็สี่ อยากเป็นที่ยอมรับ มนุษย์เราต้องการได้รับการยอมรับอยู่แล้ว มันเป็นกฎพื้นฐาน หากคุณอยากให้คนทำงานล่วงเวลาให้คุณนะคะ ประโยคแรกคือคุณบอกเขาว่า เธอ เธอทำงานล่วงเวลาด้วยนะวันนี้ เขาจะตอบคุณว่าอะไรคะ อ๋อไม่ ฉันจะกลับบ้าน ถูกปะ อีกประโยคนึงคุณอาจจะปรับประโยคนิดหน่อยว่า อืม ฉันประทับใจในโครงการของเธอมากเลยนะ มันเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณต้องจริงใจในการพูดด้วยนะ เธอช่วยทำงานล่วงเวลาเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม มันก็จะทำให้เขารู้สึกดีกับการที่เราชื่นชมผลงานเขา แล้วรู้สึกว่า อืม อีกนิดนึงก็ได้เนี่ยค่ะ ประมาณนั้น เพราะว่ามนุษย์ต้องการเป็นที่ยอมรับนะคะ มนุษย์ต้องการการยอมรับและต้องการเป็นคนที่มีคุณค่ากันทั้งนั้น คุณลองให้เกียรติเพื่อนร่วมงานดูสิคะ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณ ข้อที่ห้านะคะ พิเศษเฉพาะคุณ ประโยคแรกนะคะ อืม วันนี้ช่วยมาประชุมด้วยนะ เขาก็อาจจะบอกว่า เออ ฉันติดธุระฉันไปไม่ได้ ถูกไหมคะ อ่า ก็ประโยคอีกต่อไปคือ ถึงคนอื่นจะไม่มานะคะ คุณสมศรี แต่คุณสมศรีมาเราก็จะดีใจมากเลยนะ เพราะเราอยากให้เธอมาอะไรเงี้ย เหมือนบอกคุณสมศรีว่า คือคุณสมศรีเป็นคนพิเศษ มันทำให้เขารู้สึกว่า เออ อยาก อยาก อยากมา ร้านอาหารนะคะ มันไม่ได้อร่อยที่สุด แต่ว่าคนแน่นร้านเนี่ย ทำไมมันถึงแน่นร้าน อะไรเงี้ย ลองมาดูกัน เขาบอกว่า ในร้านร้านนั้นน่ะ ที่คนแน่นนะคะ มันอาจจะมาจากความใส่ใจ ใส่ใจลูกค้า คือว่า มันอาจจะมีว่าเมนูพิเศษเนี่ยเฉพาะคุณค่ะ มันมีความ special อะ แล้วก็บางทีในร้านร้านนั้นมันจะเขียนไว้ว่าผลไม้พิเศษเนี่ยจากทางร้าน เพื่อคุณเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่ร้านนั้นน่ะ มันก็ทำให้กับทุกคนที่มาทานนะคะ แต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราคือคนพิเศษ ข้อที่หกนะคะ ทำกันเป็นทีม เป็นลักษณะว่าเรามาช่วยกันนะ ไม่ใช่การผลักภาระไปให้คนอีกคนนึงนะคะ เวลาคุณจะบอกลูกให้คุณให้ไปอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ อาจจะบอกว่าประโยคแรกคุณอาจจะบอกว่า เอ้ย ไปอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้ เด็กก็อาจจะไม่ไปใช่ไหมคะ เหมือนเราเป็น ลูกเงี้ย เราก็รู้สึกว่าไม่อยากไปอ่านนะอะไรเงี้ย เหมือนโดนบังคับก็จะต่อต้าน กับอีกประโยคนึงคือ อืม เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกันนะ เหมือนเราไปเป็นเพื่อนเขาค่ะ ซึ่งคุณอาจจะอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่านิยายอะไรไปก็ได้นะคะ เหมือนคุณก็ทำเช่นเดียวกับเขาอะค่ะ หรือแม้กระทั่งเวลาคุณบอกเพื่อนว่า เธอไปเข้าห้องน้ำสิ อาจจะบอกจะไม่ไป กับอีกนึงคือ เฮ้ย เราไปเข้าห้องน้ำกันไหม ซึ่งโดยมากแล้วเพื่อนเนี่ย ยกตัวอย่างเป็นเพื่อนสาวกันใช่ไหม เขาก็จะแบบ เออ ป่ะ ไปด้วยกันอะไรเงี้ย คือทุกคนมันต้องไปด้วยกันเป็นทีมอยู่แล้วอะไรเงี้ย มนุษย์มีสัญชาตญาณทำอะไรร่วมกับใครเสมอ ทริคนะคะ ก็คือต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนเป็นตัวอย่าง แล้วก็มีอีกทริคนึงที่น่าสนใจ หากคุณเป็นวิทยากรหรือว่าอยากจะโน้มน้าวใครนะคะ วิทยาก็จะมียกตัวอย่างว่าวิทยากรในงานหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีการเอ่อ โต้ตอบกับคนที่มาเข้าฟังสัมมนา เพราะว่าเขาไม่อยากให้หลับหรือว่าแบบดูแบบน่าเบื่อนะคะ เขาก็จะเริ่มประโยคว่า ในที่นี้มีใครคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เรื่องมากไหมครับ ก็อาจจะมีคนพยักหน้านิดหน่อยใช่ไหมคะ ประโยคที่สอง ในที่นี้มีใครไม่ชอบขึ้นรถไฟฟ้าที่มีคนแน่นกันไหมครับ ก็อาจจะบอกว่าใช่ เพราะแนวโน้มมันต้องพูดว่าใช่ถูกไหมคะ ว่าไม่มีใครชอบอะไรกันเบียดถูกไหมคะ อันแล้วประโยชน์ถัดไป ในที่นี้มีใครไม่ชอบนั่งแช่ที่ทำงาน ที่โต๊ะตัวคุณเองตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคะ ยิ่งจะบอกว่าใช่ถูกไหมคะก็จะกลายเป็นว่า yes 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 กระตุ้นให้คนยกมือมีส่วนร่วมกับคุณ จากนั้นวิทยากรจะบอกว่าอืมผมเองก็เหมือนกันนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าคนรู้สึกดีกับวิทยากรคนนั้น เพราะว่าเราเหมือนกัน บรรยากาศในห้องก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ เริ่มจะมีแบบ ความเป็นมิตรมากขึ้น ข้อที่เจ็ดคือการขอบคุณ การพูดขอบคุณเริ่มต้นทำให้โอกาส เขาปฏิเสธเราจะลดลงไปบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขอบคุณสำหรับคราวที่แล้วนะคะ คุณสมศรี ผมขอเบิกใบเสร็จได้ไหมครับวันนี้ เขาก็จะรู้สึกอยากจะช่วยคุณถูกไหมคะ ดีกว่าที่บอกว่าคุณสมศรีวันนี้ขอเบิกใบเสร็จ เขาก็จะรู้สึกว่า อืม ฉันไม่อยากทำให้เธอ ฉันก็ไม่ทำให้ดีกว่าไหม อะไรเงี้ย กับคำว่าประโยคแรกนะคะ โปรดรักษาความสะอาด โปรดรักษาความสะอาดถามว่าเป็นเราเราอยากจะรักษาความสะอาดไหมเอาจริงๆเนาะเราก็รู้สึกเฉยๆเราก็อาจจะแบบ บางทีก็ขี้เกียจรักษาความสะอาดนะอีกประโยคนึงคือว่า ขอบคุณที่มาช่วยกันรักษาความสะอาดเหมือนเหมือนว่าให้เขากับเรามีส่วนร่วมกันเนี้ยค่ะขอบคุณที่มาช่วยกันรักษาความสะอาดอย่างเงี้ย เทคนิคการเปลี่ยนจากการปฏิเสธเป็นการตอบตกลง เทคนิคแรกคือไม่พูดตามใจที่คุณคิดทันทีเลยนะคะสองคือคาดเดาความคิดอีกฝ่ายหนึ่งสามคือ ขอร้องสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะยกตัวอย่างเช่นมีคนมาจอดรถหรือว่าจอดจักรยานน่ะหน้าบ้านคุณนะคะ อันนี้มันเป็นเทคนิคที่เขาน่ารักดีเนาะไม่รู้ว่าคุณจะประยุกต์ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่า อันแรกก็คือเขียนป้ายไว้ว่า ห้ามจอดจักรยานหน้าบ้านเด็ดขาด ห้ามจอดรถยนต์หน้าบ้านเด็ดขาดซึ่งมันก็มีเยอะเนาะกะอีกอันนึง เพราะว่าอะไรทำไมเขาเขียนป้ายว่าห้ามจอดหน้าบ้านเขาเพราะว่ามันไม่ได้สะดวกกับเขาในการให้ใครมาจอดหน้าบ้านแต่ไอคนที่จอดหน้าบ้านเพราะว่ามันสะดวกกับเขาไงเพราะว่าเขาจะรีบไปทำอะไรต่อเขาก็เลยทิ้งรถไว้หน้าบ้านคุณ ฉะนั้นเวลาจะเขียนป้ายอันนี้เทคนิคของเขาอะเนาะ รถคุณอาจหายได้หากจอดไว้ที่นี้จักรยานของคุณอาจหายได้หากจอดไว้ที่นี่เออมันก็ดูแบบไม่อยากจอดป่ะเพราะว่ากลัวจักรยานหายอะไรเงี้ยหรือว่า รถคุณอาจมีรอยขีดข่วนได้หากจอดนะตรงนี้ อืมเป็นใครก็ไม่กล้าจอดป่ะเพราะว่ากลัวรถสีลอกอะไรเงี้ย จักรยานของคุณอาจหายได้ หรือว่าตรงนี้เป็นจุดทิ้งจักรยานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็กลัวป่ะอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเทคนิคอะไรของคนเขียนที่เขาแนะนำมาเนาะแล้วก็มีเรื่องของการเปิดปิดไฟนะคะถ้าอยากให้คนปิดไฟ ดูต้องดูว่าคนเขาต้องการอะไรเช่นบางคนเขาต้องการลึกๆแล้วเขาต้องการรักษาสิ่งแวดล้อมไหมบางคนไม่อยากจ่ายค่าไฟเพิ่มไหมหรือว่าบางคนอยากเป็นที่ยอมรับอยากทำเรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำว่าอาจจะใช้คำว่า เรามาปิดไฟ ด้วยกันนะ มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออ คนอื่นเขาก็อยากจะปิดกับคุณเพราะทุกคนมันช่วยกันปิดใช่ไหมคะอยากเป็นทีมเดียวกัน แล้วก็มันจะมีเทคนิคเสริมนิดนึงการใช้ Post-it ใช่ไหมคะ Post-it เนี่ยผู้เขียนในในหนังสือเล่มนี้มันจะมีรูปให้ดูเนาะเผื่อว่าใครสนใจลองไปหาซื้ออ่าน เขาจะมี Post-it เขาจะมีเทคนิคการแปะน่ารักน่ารักนะคะอันแรกที่เห็นคือก็จะเป็นการแปะ Post-it ที่ว่าสมมติแปะบนหนังสือกับกับ แนวราบแนวแนวราบนะเนาะ เขาอาจจะแปะแบบหักครึ่งขึ้นมาเพื่อให้มันมีมุมเชฟของของมันเช่นคุณอาจจะบอกว่าอย่าลืมทานข้าวนะอะไรเงี้ยทำให้มีมุมไม่ดูไม่ดูน่าเบื่อเหมือนการแปะทั่วๆไปใช่ไหมคะให้มันมีโค้งมุมของเขา แล้วก็การแปะ Post-it ที่ดูน่าสนใจเช่น สมมติว่าคุณอยากจะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ยเซ็นเอกสารบางตัวใช่ไหมคะ คุณอาจจะทำเป็นลักษณะหรือหรือให้คุณแม่ก็ได้เซ็นเอกสารบางตัวคุณอาจจะทำเป็นโพสต์อิทมาแปะ แล้วทำเป็นรูปเอ่อเขียนเป็นรูป ที่มันหักโค้งขึ้นมาแล้วก็เขียนเป็นรูปเอ่อ ปากกาดินสออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เซ็นตรงนี้นะ มันทำให้รู้สึกว่าเออมันดูโดดเด่น มันดูแบบ เออฉันต้องเซ็นแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ บางที สมมติว่าคุณแปะโพสต์อิทเป็นรูปแบบเหมือนฉีกเป็นรูปเออคล้ายๆเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ take care นะกับเพื่อนสนิทของคุณก็ได้ทำให้รู้สึกว่าเออมันมีรายละเอียดน่ารักน่ารักดีเนาะรู้สึกน่าสนใจ มันเป็นการทำให้คนสนใจในสิ่งที่คุณจะทำอะค่ะ ก็เทคนิคน่าสนใจดี บทที่สามเทคนิคการสร้างคำทรงพลัง นักแสดงตลกที่เขาดังเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีทักษะการสื่อสารที่ดี ทักษะเกิดจากการลงมือทำเยอะๆจนเขาเก่ง เขาก็เลยฮามากกว่าคนทั่วไป นึกถึงคุณโนตอุดมเลยค่ะว่าจริงๆแล้วกว่าเขาจะไปถึงจุดๆนี้ได้ เขาคงผ่านเวทีมาเยอะมากนะคะ จนเกิดทักษะในการสื่อสารทำเดี่ยวไมโครโฟนนะคะ ห้าเทคนิคนะคะ อันแรกคือเซอร์ไพรส์ ใส่คำที่ชวนทึ่งลงไป มนุษย์เราต้องการการเซอร์ไพรส์นะคะ ต้องการตื่นเต้น ยกตัวอย่างเช่น คุณสังเกตไหมเวลาก่อนเปิดตัวรถยนต์ ทำไมต้องเอาผ้ามาปิด ทำไมต้องปิดตัวก่อน เพราะจริงๆมันต้องทำให้มันเซอร์ไพรส์ไงคะ เพราะมนุษย์เราต้องการเซอร์ไพรส์ แล้วก็เวลาคุณเอ่ออะไรนะ จะมอบของขวัญให้แฟน หรือว่ามอบกุหลาบเนี้ย เห็นดารามอบกุหลาบร้อยดอก ทำไมจะต้องแอบให้ ทำไมไม่บอกกันก่อนล่วงหน้าว่า เออ ฉันจะให้เธอนะวัน วัน วัน วันพรุ่งนี้ เธออยู่บ้านด้วยนะ เพราะมนุษย์เราต้องการการเซอร์ไพรส์ไงคะ แม้กระทั่งการใส่เครื่องหมาย เวลาคุณเห็นใน Facebook ไหม เวลาขายอาหารอะไรอย่างเงี้ย ร้านนี้ขายหมูทอด แล้วก็จุด full stop ใช่ไหมคะ กับอีกอันนึงคือร้านนี้ขายหมูทอดแล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจอย่างเงี้ยด้านหลัง คือตอนที่ใส่เครื่องหมายตกใจเราจะมองเห็นว่าคืออะไรอ่ะ มันดูน่าสนใจ มันเรียกความน่าสนใจได้นะคะ ระหว่างคำว่าสุดยอด ธรรมดากับอีกคำคำนึงสุดยอดแล้วมีเครื่องหมายตกใจ มันจะรู้สึกว่า สุดยอดแล้วมีเครื่องหมายตกใจ มันดูน่าสนใจกว่านะคะ แล้วก็ใส่คำลงท้ายเช่น แปลกจัง จุดจุดจุด เออ มันก็ดูรู้สึกว่า เออ มันมีอะไรอ่ะ แม้กระทั่งคำว่า อุ๊ย แบบตกใจ ระหว่างอุ๊ย แล้วมันก็แค่นั้นกับ อุ๊ย แล้วก็จุดจุดจุด มันทำให้รู้สึกว่า คำคำนี้มันมีอะไรนะคะ หรือแม้กระทั่งคำว่า อากาศดีจังวันนี้ เราอาจจะใส่คำว่า อุ๊ย วันนี้อากาศดีจัง อะไรเงี้ย ทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไร จริงๆแล้วอ่ะ เราว่ามันได้ประโยชน์กับ เรา เราเพิ่งมารู้นะว่ามันได้ประโยชน์กับเวลาเราอยากจะเริ่มโฆษณาอะไรบางอย่าง โฆษณาอะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งโฆษณาตัวเอง หรือว่าแม้กระทั่งโฆษณาอะไรบางอย่างผ่าน ผ่านคำคำบน Facebook ที่เราจะเขียนกันในหน้าเฟซของเราอะค่ะ รู้สึกว่ามัน มันก็มีอะไรที่มันน่าสนใจนะคะ ข้อที่สองคือคำว่าขัดแย้งนะคะ เทคนิคนี้ประธานาธิบดีโอบามาก็ใช้ เช่น นี่ไม่ใช่ชัยชนะของผม มันคือชัยชนะของคุณ มันไม่ใช่ เปิดมามันไม่ใช่ ต่อมาด้วยมันใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคำที่มันขัดแย้งกัน ยกตัวอย่างเช่น ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้ แต่เป็นสิ่งพิเศษเพียงหนึ่งเดียวในโลกนะคะ อันนี้จากบทเพลงของวง เอ่อ สแมป แล้วก็อาจจะเป็นคำพยานเช่นว่า ฉันรักคุณ กับ ทั้งๆที่ฉันจะไม่ชอบคุณ แต่ฉันก็กลับรักคุณนะ อะไรเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่า มันมีคำว่าฉัน ฉันรักคุณมันดู อ่า อะไรนะ มันดูเน้น เน้นคำมากขึ้นนะ แล้วก็อ่าประโยคนี้ก็เป็นนี่ไม่ใช่ชัยชนะของผม แต่ว่ามันคือชัยชนะของคุณ อืม แล้วก็เคยฟังเพลงปะ ไกลแค่ไหนคือใกล้อะไรเงี้ย เจ็บแต่ไม่จบอะไรเงี้ย คือมันเป็นประโยคที่มันขัดแย้งกัน ทำให้มันดูมีอะไร แล้วมันก็ฮิตติดหูจริงปะ เออ ร้านอาหารร้านอื่นไม่อร่อยไปเลย ตั้งแต่มาเจอร้านอาหารอร่อยร้านนี้อะไรเงี้ย ร้านอื่นไม่อร่อยร้านฉันอร่อยอะไรเงี้ย คือมันทำให้รู้สึกว่า เออ คืออะไรน่าจะไปลองเนาะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อันที่สาม เทคนิคปฏิกิริยาของร่างกาย ใส่ความรู้สึกผ่านอากัปกิริยาเข้าไปในถ้อยคำ คล้ายๆพวกเขียนบรรยายกวีอะค่ะ อันแรกเลือกถ้อยคำที่ต้องการสื่อนะคะ อันที่สอง ถ่ายทอดปฏิกิริยาร่างกายออกมาเป็นคำนะคะ สาม นำคำที่แสดงปฏิกิริยาร่างกายมาไว้ก่อนคำที่ต้องการจะสื่อ ยกตัวอย่างเช่น ฉันรักคุณ อ่ะ จบไปละ กับอีกอันนึงคือ ริมฝีปากสั่นระริกเมื่อเอ่ยคำว่าฉันรักคุณ หรือว่าหัวใจฉันเต้นรัวมากเลย เมื่อฉันเอ่ยคำว่ารักคุณ กลายให้เป็นว่า อุ๊ย คำว่าฉันรักคุณดูมันยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ แม้กระทั่งว่า อืม ฉันหิวข้าว กับอีกอันนึงนะคะ ท้องไส้ฉันปั่นป่วนมากเลย ฉันหิวข้าวมากอะไรเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย คนนี้มันหิวข้าวมากๆเลย ปวดท้องเหมือนกัน ฉันปวดท้องมาก กับอีกอันนึง เหงื่อออกไปทั้งตัวเลยอ่ะ มันปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำมากๆอะไรเงี้ย จึงรู้สึกว่า เออ อีนี่ไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรเงี้ย อันที่สี่ เทคนิคคำซ้ำนะคะ เทคนิคการถ่ายทอดความรู้สึกให้ตรึงเข้าไปในความทรงจำอีกฝ่ายนึง การใช้คำซ้ำๆ เช่นในบทเพลงนะคะ เอ่อ เราก็จะเคยได้ยินเนาะ สังเกตป่ะบางเพลงเราจะรู้สึกเราท่องได้อะไรเงี้ย เช่นอะไรนะ ไม่รักไม่ต้องมาตีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่รักอะไรเงี้ยว่าเออ ไม่รักไม่รัก มันก็จะเราก็จะจำจำได้อะไรประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งคำว่าอร่อย กับอีกคำหนึ่งคืออร่อยอร่อย เราก็จะจำคำว่าอร่อยอร่อยได้ใช่ไหมคะว่าเช่นร้านนี้อร่อยอร่อย เออ ร้านนี้มันต้องอร่อยแน่เลย มันเหมือนจิตวิทยา จริงๆเราเราลองเอาไปใช้ดีเนาะ เผื่อว่า เผื่อว่ามันจะมีอะไรที่มันทำให้เราพัฒนาขึ้นนะคะ คำว่าอากาศร้อนนะคะ กับประโยคอีกประโยคนึง อากาศร้อนร้อน มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย อากาศวันนี้มันร้อนมากนะคะ ห้า เทคนิคลุ้นระทึก ถ่ายทอดข้อความดุเดือดที่ปลุกคนนอนหลับ ผมไม่อยากให้พวกคุณจดจำเรื่องนี้ไว้ให้ดี บวกประเด็นหลัก เอาใหม่นะคะ เทคนิคลุ้นระทึก ผมอยากให้พวกคุณจดจำเรื่องนี้ไว้ให้ดี เรื่องนี้คือ มันก็รู้สึกว่ามันลุ้นใช่ไหมว่า เออ ตกลงมันคืออะไร แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นการเปิดหัวประโยชน์แล้วต่อท้ายอะเนาะ คือเรื่องนี้มีแต่คุณเท่านั้นที่จะรู้ เรื่องนี้คือ มันรู้สึกน่าสนใจเนาะ เหมือนเหมือนเกริ่นมาแบบมันคืออะไร ห้ามลืมลืมเรื่องนี้เด็ดขาดนะ เรื่องนี้คือ เคล็ดลับนะ มีสามข้อ ข้อแรกคือ สิ่งที่จูงใจผู้อื่นได้ก็คือความประทับใจนะคะ มันไม่ใช่กฎเกณฑ์อะไรเลย ฉะนั้นเราควรทำให้ผู้ฟังเราประทับใจนะคะ สำหรับวันนี้หนังสือเล่มนี้สิ่งที่เราชอบคือว่าจริงๆคำว่าโฆษณา marketing อะไรเงี้ย จริงๆเขาบอกว่าเรา มันก็เปิด mindset นะว่าเราคนทั่วไปก็สามารถทำมันได้นะคะ เพียงแต่ว่าใส่ใจคำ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 หนึ่งอะไรเงี้ย มันสามารถทำให้อะไรให้เปลี่ยน เปลี่ยนไปได้นะคะ ทำให้ เอ่อ ให้คนฟังเนี่ยรู้สึกเปลี่ยนไปได้จากคำที่เราพูดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าได้เทคนิคดีอ่านหนังสือเล่มนี้อ่านง่ายและอ่านได้เร็วมากนะคะ เพราะว่ามัน มันอ่านเร็วอ่ะ มันเหมือนอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ย แต่ เอ่อ ข้อ ข้อ เขาเรียกนะ ข้อที่เรารู้สึกเรายังไม่ได้แฮปปี้อะไรเท่าไหร่คือ คือเราว่ามัน มันอ่านเร็วเกินไปอ่ะ มัน มันยังไม่ฮิตเราอะเนาะ แต่ว่าเบื้องต้นเราว่าถ้าเราได้ใช้เทคนิคของเขาในแต่ละอันแล้วไปใช้ได้จริงๆ เราก็ว่าเล่มนี้ก็คุ้มในกับราคานี้นะคะ ถ้าเราเอาไปใช้ในเรื่องของแนวการตลาดการ การใช้คำโฆษณาอะไรเงี้ย เราว่าถือว่าใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์นะ อย่าลืม Subscribe INTHAIBLOG เอ่อ YouTube กันบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเราใน ในบทต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ